สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ข่าวอรุณอมรินทร์เช้าวันนี้ศุกร์แล้วนะคะ คุณผู้ชมศุกร์ที่ 6 มิถุนายน 2568 ค่ะเริ่มต้นวันศุกร์วันนี้ด้วยการบอกกิจกรรม
อืม
ถ้าเกิดว่าใครอยากจะมาร่วมฟังธรรมะในสวน วันพรุ่งนี้เจอกันได้เลยค่ะ ในวันที่ชีวิตต้องเจอกับอุปสรรคและก็ความไม่แน่นอนนะคะ เราจะฝึกใจของเราให้สตรองได้ยังไงอ่ะคุณผู้ชม
อืม
วันนี้อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วมสนทนาธรรมในมุมมองของคนรุ่นใหม่ ท่ามกลางธรรมชาติยามเช้า เสาร์แรกของเดือนมิถุนายน กับกิจกรรมธรรมะในสวนค่ะ มาฝึกชีวิตให้แข็งแรงด้วยธรรมะกับหัวข้อ ชีวิตสตรองต้องครองด้วยสติ
อืม
ว้าว พาคุณออกกำลังกายออกกำลังใจผ่านหลักธรรมที่เข้าใจง่าย แล้วก็ใช้ได้จริงนะคะ โดยพระมหาชาครินกิติเมธีค่ะ วัดยานนาวาพระอารามหลวง ในวันเสาร์ที่ 7 ก็คือวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชม ร่วมกิจกรรมได้ฟรีนะ ตั้งแต่ 8:30 ถึง 10 โมงนะคะ มีเก้าอี้ มีเสื่อคอยอำนวยความสะดวกสำหรับผู้สูงอายุ แล้วก็ผู้เข้าร่วมงานทุกท่านนะคะ เจอกันได้ที่ลานพระพุทธวิสุทธิมงคลสวนเบญจกิติค่ะ ทุกท่านสามารถเข้าไปพักผ่อนในโซน retail ของศูนย์สิริกิติ์ที่ตอบโจทย์ทุกไลฟ์สไตล์ ทั้งร้านอาหารคาเฟ่ร้านหนังสือร้านสปาห้องอาบน้ำ co-working space ครบครันในที่เดียวเลยค่ะ
ค่ะ
อืม
ส่วนอีกหนึ่งโครงการนะคะที่จะช่วยให้เกษตรกรลดต้นทุนการเพาะปลูก แล้วก็ลดการเกิดแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์กับฝุ่นควันพิษต่างๆ โดยในงานนี้ท่านดร.สุเมธตันติเวชกุล กรรมการและเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา และประธานกรรมการมูลนิธิข้าวไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมด้วยหม่อมหลวงจิรพันธ์ทวีวงศ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา คุณเตชพลทิตยารักษ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา และคุณสุวัฒน์จิราพันธ์รองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนา ร่วมด้วยคุณดรุณีเอ็ดเวิร์สเลขาธิการมูลนิธิข้าวไทย เดินทางไปติดตามผลการดำเนินงาน ลดการเผาตอซังฟางข้าวในแปลงนา ด้วยการใช้เทคโนโลยีสีเขียวหรือว่า Green Technology หรือจุลินทรีย์ในการย่อยสลายตอซังฟางข้าวค่ะ โดยโครงการนี้นะคะดำเนินการในพื้นที่ของมูลนิธิชัยพัฒนา โดยใช้จุลินทรีย์ในการย่อยสลายตอซังฟางข้าวแทนการเผา ซึ่งปัจจุบันได้รับความสำคัญในลำดับต้นๆในการลดก๊าซเรือนกระจก เนื่องจากเป็นเทคโนโลยีสีเขียวนะคะซึ่งเป็นกลุ่มจุลินทรีย์บาซิลัสที่ได้รับการยืนยันว่าไม่เป็นอันตรายต่อทั้งคนสัตว์และสิ่งแวดล้อมค่ะแต่ว่าจะเจาะจงย่อยสลายตอซังฟางข้าวให้กลายเป็นสารอินทรีย์ที่จะทำให้ดินอุดมสมบูรณ์ด้วยสารอาหารเพิ่มขึ้นส่งเสริมระบบนิเวศในดินทำให้ลดต้นทุนการเพาะปลูกแล้วก็ผลผลิตสูงขึ้นด้วย
อืม
การย่อยสลายตอซังฟางข้าวใช้เวลาเพียง 5-7 วัน อีกทั้งการไม่ใช้วิธีเผาเนี่ยก็จะไม่ทำให้เกิดก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากการเผา จึงเป็นการลดการสร้างก๊าซเรือนกระจก ไม่เกิดฝุ่นที่เป็นพิษต่อสุขภาพ แล้วก็สิ่งแวดล้อมทำให้อากาศสะอาดขึ้น ส่งผลให้สุขภาพของประชาชนก็ดีขึ้นนะคะ และหากประสบความสำเร็จก็จะเป็นต้นแบบการส่งเสริมการใช้จุลินทรีย์ในแปลงนาแก่เกษตรกรในชุมชน และเสริมสร้างแนวทางเกษตรที่ยั่งยืนต่อไปค่ะ
เมืองไทยเราเป็นการเกษตร เก็บผลผลิตเสร็จกลายเป็นฟาง เป็นตอ ถ้าไม่เผาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรกับมัน มันก็เลยกลายเป็นปัญหา ก็เลยพัฒนาจุลินทรีย์ขึ้นมา เอามาย่อยสลายเส้นใยในฟางทั้งหลาย ปรากฏว่าเฮ้ยได้ผลดีมากเลย มันสรุปออกมาแล้วว่าทำให้สภาพดินดีขึ้น กลายเป็นปุ๋ย เพราะฉะนั้นตอบโจทย์ทุกอย่างของการไม่เผาเพียงอย่างเดียว แต่ว่าสิ่งซึ่งดีๆตามมาอีกมากมาย
ดีจังเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้ก็จะช่วยกันลดเรื่องของควันพิษเนาะ PM 2.5 ต่างๆด้วยนะคะ
ค่ะ อืม
วันนี้วันศุกร์นะคะคุณผู้ชมเพราะฉะนั้นจะได้เจอกับรายการช่วยคนอีกครั้งหนึ่งทนายไพศาลวันนี้เขาจะพาไปคุยลุยเคลียร์กับเคสที่โดนบีบคั้นทุกหนทางค่ะคุณแม่ยอดนักสู้หัวใจแข็งแกร่งคนนี้ ลูกป่วยเป็นดาวน์ซินโดรม
อืม
แม่นะบอกว่าเคยอยากจะขายตัวมาเลี้ยงดูลูกเลยนะ
อื้อฮือ
ค่ะ
โอ้แล้ววันนี้เนี่ยวันที่พี่ทนายไพศาลไปอ่ะเหลือเงินติดตัวอยู่30 บาทเอง
โอ๊ย ได้ข้าวสักแค่มื้อหนึ่งไหม
พอหรือเปล่าเหอะมื้อหนึ่งอ่ะคุณผู้ชม
อืม
ทนายไพศาลคุณนิวนิวแล้วก็หมอหนอนนะคะจะช่วยเคสนี้ยังไงก็ติดตามปฏิบัติการนี้ได้เลยในคุยลุยเคลียร์ 6 โมงเย็นเป็นต้นไปค่ะส่วนใครที่ไม่ได้รับความเป็นธรรมนะคะแล้วก็อยากจะส่งเรื่องร้องเรียนไปก็ชื่อรายการนี้เลยนะคะในแฟนเพจ Facebook คุยลุยเคลียร์ส่งเรื่องราวร้องขอความเป็นธรรมร้องขอความช่วยเหลือไปได้เลยค่ะ
อืม
ไปถึงที่ลงถึงบ้านเลยนะ ลุยจริงๆนะคะกับรายการนี้ต้องมาติดตามกันค่ะคุณผู้ชม แต่ว่าเช้านี้ขยับไปที่นครราชสีมากันหน่อยค่ะ น้ำเมาเปลี่ยนนิสัย
อืม
ตอนแรกเนี่ยก็ตั้งวงดื่มดริ้งอยู่กับเพื่อนๆ แต่พอเหล้าเข้าปากแหมพูดไม่เข้าหูค่ะ มีหนุ่มคนนึงในวงเหล้านี่แหละคว้ามีดแทงก้นเพื่อนเป็นรูเลยค่ะ
เหตุผลของการอยากให้มีพี่มีน้องเพราะอยากให้เขาช่วยดูแลกัน
เออแล้วนี่ขนาดเขาอยู่ในบ้านนะ
อืม
หน้าบ้านก็ปิดประตูไว้เรียบร้อยนะครับคุณผู้ชมโอ้โหยังพุ่งทะลุเข้ามาเลยแบบนี้ฮะ
เดี๋ยวพักครู่เดียวค่ะคุณผู้ชมช่วงหน้านะคะมาดูผู้หญิงคนนี้หน่อยเพราะดูทรงแล้วน่าจะเป็นทาสยาขาป่วนเลยแหละ
อ้าว
เดินป่วนไปทั่วเลย
จับมามันก็ต้องปล่อยอยู่ดี แล้วพี่ก็เลยบอกว่าแล้วพี่เป็นประชาชนคนหนึ่งเนี่ยพี่จะต้องทนกับความเดือดร้อนอย่างไรพี่ทนมานานมากพี่ช่วยเหลือก็ช่วยเหลือแล้วแล้วถ้าสังคมมันเป็นแบบนี้
ธรรมชาติพัฒนา เพื่อความพึงพอใจของผู้บริโภค คิดถึงคุณภาพ คิดถึงหงส์ไทย ขอบคุณที่ทำให้เรามีวันนี้
รีวงซอยเกิดไม่ได้ทำจากนมวัว เพราะทำจากนมถั่วเหลืองแท้ๆ มีจุลินทรีย์โปรไบโอติกไฟเบอร์สูง 7,000 มิลลิกรัมใยอาหารเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหาร ช่วยกระตุ้นการขับถ่ายยังมีดีอีกเยอะ รีวงซอยเกิด
งานแฟร์กลางปีเพื่อการแต่งบ้าน Furniture Fair Mid Year at Impact แบบฉบับของงานแสดงเฟอร์นิเจอร์ ใหญ่ครบ คุ้ม 7-15 มิถุนายนนี้ที่ Impact เมืองทองธานี
แอปเลือกใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ดื่มแบรนด์รังนกแท้
ไก่ทอดแม็ก กินเมื่อไหร่ก็คิดถึง วันแรก วันที่ได้ทำสิ่งที่เรารัก วันที่ได้ฉลองไปด้วยกัน
ไก่ทอดแม็กกรอบ ชุ่มฉ่ำ อร่อย ใหญ่ทุกชิ้น Chicken Fan Set เริ่มต้นเพียง 199 บาท วันนี้ถึง 31 กรกฎาคมนี้
ไมโล อร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ ประโยชน์เน้นๆ อร่อยจัดเต็ม ต้องไมโล อร่อยเต็มที่ ดีเต็มแก้ว
แพงจัง ยาสีฟันที่ช่วยลดเสียวฟันอะใช้แป๊บๆก็หมด
ใช้เทพไทยสูตรช่วยลดการเสียวฟันสิช่วยลดเสียวฟันได้ดีในราคาที่ไม่แพง หลอดหนึ่งใช้ได้นานเกือบ 6 เดือนเลยนะคะ ช่วยลดเสียวฟันที่แสนประหยัดต้องเทพไทยค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
มองเฟลอรสชาติล้ำค่าระดับเพชร น้ำแร่แบรนด์แรกและแบรนด์เดียวในไทย ที่ได้รับรางวัลด้านรสชาติ Diamond Taste Award 2024 จากการการันตี 7 ปีซ้อนของเชฟนานาชาติ
มองเฟลอโอมิรัล
ปรากฏการณ์เพลงฮิตรวมศิลปินกว่า 30 ชีวิตที่คุณคิดถึง Hall of Friends Concert 26 กรกฎาคมนี้ One Bangkok Forum 4 อารมณ์ 4 ชั่วโมงเต็มกับ 30 ศิลปิน ร้อยเรียงทุกบทเพลงฮิตในเวอร์ชั่นใหม่ โดย Masterpiece บัตรราคาเริ่มต้น 2,500 บาท ซื้อบัตรได้แล้ววันนี้ที่ไทยทิกเก็ตเมเจอร์
เสิร์ฟความสุขจัดใหญ่มาให้คุณได้ช็อป บ้านและสวนแฟร์ Shopping Week ทั้งเฟอร์นิเจอร์ เครื่องใช้ไฟฟ้า ต้นไม้ และวัสดุก่อสร้าง ของจริง จัดจริง วันที่ 21-29 มิถุนายนนี้ บ้านและสวนแฟร์ Impact เมืองทองธานี
ลัคกี้นากา นาคาจตุมงคล
One Bangkok Present Jazz Me to the Moon Concert กับดีเจอราร์ด Violette Voltier The Parkinson และ The Toys วันที่ 19 กรกฎาคมนี้ที่ One Bangkok Forum จำหน่ายบัตรแล้ววันนี้ที่เว็บไซต์ The Concert
ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน แก้ท้องอืด แก้ปวดท้อง แก้ท้องเสีย ยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบิน ขนาดใหม่ 450 ml
บำรุงร่างกาย บำรุงโลหิต บำรุงประสาท เฮโมวิต ยาบำรุงร่างกาย เม็ดสีแดง อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
แอปเลือกใส่ใจตัวเองทุกวันด้วยแบรนด์รังนกแท้ที่มีนานะและซิงค์ ดื่มแบรนด์รังนกแท้
น้องเกลเรียนให้สนุกนะคะ
โลกหมุนทำให้เกิดกลางวันกลางคืน
เอนฟาโกร A+ สูตรเฉพาะที่มี MFGM เด็กยุคนี้ก้าวทันโลก
ถ้าเราเจอพระอาทิตย์ก็เป็นกลางวันไง
ว้าวมากค่ะ ชมเลือก เอนฟาโกร A+
ตี 5:53 นาทีค่ะคุณผู้ชมมีใครตื่นมาแล้วกินข้าวตอนเช้ากันบ้างแบบตื่นปั๊บต้องรีบกินเลย
มื้อเช้าใช่ไหม
มันรู้สึกแน่นๆไหม
จะไม่ได้กินทันทีอ่ะ
ไม่หมายถึงว่ากินแล้วมันพุงมันป่องๆแน่นๆบ้างไหมบางวันน่ะ
ก็นิดนึง
เนาะธรรมดาแหละคุณผู้ชมเวลาเรากินข้าวเข้าไปใครบ้างล่ะจะไม่พุงป่องใช่ไหมคะแต่ว่าครั้งนี้ถ้าเกิดว่าเป็นคนเนี่ยรอแป๊บนึงเดี๋ยวมันก็จะยุบเข้าไปมันก็จะเกิดอาการย่อยแต่ถ้าเกิดว่าเป็นน้องตัวนี้สงสัยว่าจะกินเกิน limit ตัวเองไปนิดหนึ่งค่ะ
มีปัญหาก็เรียกใช้บริการได้เลยเพราะว่าพี่เขามืออาชีพจริงๆพาไปดูเหตุการณ์นี้กันต่อคุณผู้ชมในพื้นที่พระนครศรีอยุธยานะครับตำรวจทางหลวงเนี่ยเวลาจะไปจับคนที่มีพฤติกรรมต้องสงสัยอาจจะต้องดูนะว่าไปจับในพื้นที่ที่เขามีเจ้าถิ่นอยู่หรือเปล่าครั้งนี้ไปจับแบบไม่ดูตาม้าตาเรือโดนเจ้าถิ่นรุมต่อยไม่สนเครื่องแบบเลยครับ
ฝนตกทุกวันเราทราบกันดีอยู่แล้วนะคะแต่ว่าเราไม่ทราบเลยค่ะคุณผู้ชมว่าตกถึงขั้นที่ว่าในพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเนี่ยน้ำท่วมแล้วก็ซัดรถไปเป็นคันเลย
เมืองเนาะบางทีน้ำรอระบายนี่แหละตัวดีเลยอะ
ครับ
ทำรถน็อกมาแล้วหลายต่อหลายคันนะคุณผู้ชมก็ต้องเฝ้าระวังกันอย่างใกล้ชิดด้วยค่ะเอาไปกันต่อที่จังหวัดภูเก็ตค่ะแหมเมืองท่องเที่ยวฝรั่งยืนงงเลยเคยเห็น Ghost Rider แค่ในหนัง
โอ้
มอเตอร์ไซค์ไฟลุกอ้าวแต่พอมาเจอชีวิตจริงทำอะไรไม่ถูกได้แต่ยืนงงโอ้นี่แหละไทยแลนด์ค่ะ
เออ คนอื่นไม่เข้าใจแล้วค่ะ
แต่จริงๆตามตัวไม่น่ายากนะกล้องวงจรปิดไล่ตามทะเบียนรถอาจจะได้นะคะคุณผู้ชม
ครับ
ถือว่าชื่นชมค่ะคุณป้าไหวพริบดีไปกันต่อค่ะที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาเข้าวัดก็แล้วไม่ได้ทำให้หนุ่มคนนี้คลั่งน้อยลงเลยค่ะชาวบ้านทนไม่ไหวกับหนุ่มหลอนยาคนนี้วันดีคืนดีโหวกเวกโวยวายบางวันถือมีดวิ่งไปทั่วชุมชนเลยค่ะ
หวยออกอะไรหวย
31 231 อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่นี่34 ฮะ34เอาตัวแม่
นี่แหละค่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดว่าใครอยากได้ทรงแบบนี้ก็สั่งได้เลยนะคะอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะมีผู้ชายคนหนึ่งเขาใส่เสื้อกั๊กทรงคล้ายๆกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยแต่ว่าพฤติกรรมที่เขาทำตำรวจตัวจริงคงยืนมองหน้าแหละ